สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ พี่กัลคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองค่ะ เวลาเที่ยงครึ่งค่ะ วันนี้นะคะ แกนก็ มาไลฟ์ให้คำปรึกษาอีกเช่นเดิมนะคะ เราจะไลฟ์กันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เดี๋ยวรอสมาชิกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ แม่หรือว่าผู้ที่เข้ามานะคะ วันนี้ เรามาไลฟ์นะคะ ตามตารางของเราวันนี้เราจะให้ความรู้เรื่องของ10ความคิดนะคะ ที่เป็นอุปสรรคต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ มีความคิดอะไรบ้างนะคะ เป็นความคิดนะคะ ทั้งของตัวคุณแม่เอง แล้วก็ของตัว คุณปู่คุณย่าหรือว่าคนในครอบครัว รวมถึงคนรอบข้าง รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนค่ะ เป็น10ความคิดที่เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์ความรู้เรื่องนี้ก่อน แล้วก็จะมาตอบคำถามนะคะ ในช่วงท้ายให้กับคุณแม่อีกเช่นเดิมนะคะ ใครมีคำถามสามารถพิมพ์ไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่เข้ามาสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็ฟังได้นะคะ คุณแม่ที่คลอดแล้วก็ฟังได้ค่ะกับสำหรับหัวข้อนี้นะคะ บางครั้งนะคะ คุณแม่ก็อาจจะ รู้สึกจิตตก รู้สึกไม่สบายใจบางทีที่เจอคำพูดหรือว่าความคิดของคนรอบข้างนะคะ ต่อเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของเรานะคะทำให้ไม่มั่นใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อ หรือว่าไม่มั่นใจว่าเฮ้ยนมพอไหมนะคะ แล้วก็หรือบางคนก็ยุติการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไปเลย หรือบางครั้งตัวคุณแม่เองอาจจะเคยได้ยินคำพูดนี้ทำให้กลับมานั่งคิดเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าทำให้ ก็ไม่อยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อนะคะ แล้วบางครั้งบางทีก็ตัดสินใจเองคนเดียวก็เลยเลิกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เลย หรือว่าตัดสินใจตามคำความคิดนั้นไปเลย โดยที่อาจจะไม่ได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านนมแม่ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านนมแม่ที่เรารู้จักอาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาก่อนแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จนะคะ ไม่สำเร็จคือเราไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อย่างเดียว6เดือนนะคะ ในที่นี้เนาะ ทีนี้มาดูเลยความคิดแรกค่ะ พี่กัลคิดว่าความคิดนี้นะคะ ทุกคน น่าจะเคยคิดจริงๆนะคะ1คือลูกตื่นบ่อยแบบนี้พัฒนาการไม่ดีแน่เลย กินนมแม่แล้วตื่นบ่อยทำให้น้องพัฒนาการไม่ดี จริงๆแล้วนะคะ เด็กแรกเกิดนะคะ เป็นนกลไกของธรรมชาติที่เขาจะตื่นบ่อยนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะอยู่กับคุณแม่ เพื่อให้เต้านมของเราถูกกระตุ้น แล้วก็มีการสร้างน้ำนมที่ เพียงพอหรือว่าให้น้ำนมให้ออกมาเยอะๆนะคะ อันนี้นะคะ ความคิดที่1นะคะ ความคิดที่2ค่ะ ลูกขยับปากดูดนิ้วตลอดเวลา กินนมไม่อิ่มหรือเปล่านะคะ เด็กแรกเกิดนะ เวลาที่เขาขยับปากนะคะ ก็เพื่อให้เราเอาลูกเข้าเต้าเพื่อที่อยากจะดูดนะคะ เด็กแรกเกิดอยู่ในระยะ Orange Stage นะคะ เขามีความต้องการทางปาก เขาก็อยากจะดูดตลอดเวลา ไม่ได้แปลว่าเขากินนมแม่แล้วไม่อิ่มนะคะ การดูว่ากินนมแม่อิ่มหรือไม่อิ่มนะคะ ใน1เดือนแรกให้ดูฉี่6ครั้ง อึ 3-4 ครั้งแสดงว่าลูกได้นมพอนะคะ หลังจาก1เดือน ถ้าน้องไม่อึทุกวันก็ดูว่าฉี่อย่างน้อยวันละ6ครั้งนะคะ นอนนานได้ถึง2ชั่วโมง แล้วก็น้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์อย่างน้อยวันละ30กรัมนะคะ อันนี้ถือว่าลูกได้นมพอ ไม่ได้แปลว่าการขยับปากการดูดนิ้วจะบ่งบอกว่าลูกได้นมไม่พอนะคะ ข้อที่3ค่ะ คุณมีความคิดว่าต้องให้คนอื่นป้อนขวด เพราะว่าคุณแม่จะได้พักผ่อน อันนี้อาจจะเป็นความคิดของคนรอบข้าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นห่วงเรานะคะ จะเป็นสามีหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่แบบอยากจะช่วยเราเลี้ยงลูกนะคะ ก็เอาเด็กไปป้อนขวด แต่อย่าลืมนะคะ การป้อนขวดก่อน1เดือนก็จะทำให้น้องไม่ดูดเต้านมแม่ค่ะ พี่กัลบอกเลยว่า เวลาที่เจอเคสแบบนี้นะคะ ก็จะพบว่าสุดท้ายน้องก็ไม่ดูดเต้านมแม่ มีหลายเคสนะคะ ที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอาไปเลี้ยงให้ และเด็กก็ติดขวดไปเลยค่ะ มีค่ะ จริงๆแล้วคุณแม่ ถ้าคนรอบข้างอยากจะช่วยเหลือคุณแม่นะคะ ฝากไว้เลยค่ะ ช่วยทำงานบ้าน ช่วยหาอาหารไว้ให้ ช่วยซักผ้าลูก ช่วยอุ้มเลอ ช่วยอุ้มกล่อมหลับนะคะ ให้คุณแม่พักผ่อนในช่วงนั้น แต่หน้าที่ให้นมแม่สำคัญมากคือต้องเป็นคุณแม่ โดยเฉพาะ1เดือนแรกในการเข้าเต้านะคะ คุณแม่ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย นอกจากวนเข้าเต้าค่ะ งานอื่นนะคะ ขอให้มีคนอื่นช่วยค่ะ ที่สำคัญบางคนก็เจอแบบเอาลูกไปเลี้ยงให้ตอนกลางคืนเลย ให้ คุณยายเอาลูกไปเลี้ยงให้กลางคืนตัวเองก็ นอนหลับพักผ่อนเลี้ยงลูกแต่ตอนกลางวันแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่ตอนกลางคืนก็ต้องตื่นมาปั๊มนมนะ คุณแม่ก็ไม่ได้พักนะคะ แต่ว่าความคิดคือแบบคุณยายก็หวังดีอยากให้คุณแม่พักผ่อนนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้มีปัญหาน้ำนมน้อย แล้วก็น้ำนมไม่พอหรือว่าลูกติดขวดตามมานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ความคิดที่4นะคะ ตระกูลเราไม่มีใครมีน้ำนม น้ำนมไม่เคยพอหรอก จะบอกว่าการมีน้ำนมที่เพียงพอหรือว่าการมีน้ำนมให้กับลูกเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะคะ ไม่มีหลักฐานใดๆบ่งบอกถึงเรื่องพันธุกรรมค่ะ การสร้างน้ำนมขึ้นอยู่กับการกระตุ้นน้ำนม การเอาน้ำนมออก การระบายน้ำนมนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม ความคิดที่5ค่ะ เต้าขนาดนี้จะมีน้ำนม ให้ลูกกินเหรอ ความคิดนี้นะคะ จะบอกว่าการมีน้ำนมก็ไม่เกี่ยวข้องกับขนาดเต้านมนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อในการสร้างน้ำนม ซึ่ง จะเจอเคสที่มีปัญหาเรื่องเนื้อเยื่อในการสร้างน้ำนมเนี่ยน้อยมาก แทบจะเป็น1ในพันนะคะ ที่พี่กัลเคยเจอ ดังนั้นคุณแม่ที่มีเต้าเล็กก็ไม่ต้องกังวล ซึ่งและพี่กัลนะคะ ซึ่งทำงานนมแม่เนี่ย พี่กัลก็เห็นว่า บางคนเต้าใหญ่ไม่มีน้ำนมก็มีนะ บางคนเต้าเล็กน้ำนมเยอะก็มีนะ มันแสดงว่าการขนาดเต้านมเนี่ยไม่เกี่ยวค่ะ คุณแม่ไซส์เล็กไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ความคิดที่6ค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานแล้วควรจะให้ลูกกินขวดเดี๋ยวลูกไม่ยอมกินขวดนะคะเดี๋ยวลูกจะติดเต้านมแม่ จริงๆแล้วก็คือพูดอีกครั้งหนึ่งการฝึกลูกดูดขวดควรฝึกหลังจาก1เดือนไปแล้วค่ะลูกยอมกินแน่นอนอย่าลืมนะขวดนมค่ะมันง่ายกว่าการดูดเต้านมเยอะค่ะ เราเอียงขวดน้ำนมก็ไหลแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าก่อน1ขวบไม่ควรจะก่อน1เดือนไม่ควรจะฝึกให้ลูกกินขวดนะคะให้กินหลัง1เดือนค่ะบางคน15วันก็ให้ขวดแล้วเพราะกลัวลูกไม่ยอมกินขวด แก้ติดขวดนะคะยากกว่าแก้ติดเต้าค่ะบอกเลย ความคิดที่7ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เรากำลังไลฟ์เรื่องของ10ความคิดที่เป็นอุปสรรคต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ อย่าให้ลูกหลับคาเต้าจะกลายเป็นนิสัยไม่ดีนะคะ จริงๆแล้วแม่กับลูกสามารถนอนหลับ ไปด้วยกันได้เวลาที่ให้นมยกเว้นกรณีที่แม่ ไม่สบายหรือว่าอ่อนเพลียมากแม่กินยานอนหลับ ยาที่ทำให้ง่วงนอนแม่กินแอลกอฮอล์แบบนี้ไม่ควรที่จะให้ลูกกินนมแล้วหลับไปด้วยกันเพราะเดี๋ยวแม่อาจจะทับลูกได้นะคะ ถ้าลูกกินนมแล้วหลับถ้าจะบอกว่านิสัยไม่ดีนิสัยนี้นะคะเมื่อโตขึ้นเขาก็หายไปนะคะลูกพี่แกงก็เป็นนะคะตอนนี้กินนมไม่หลับนะคะ หายไปนะคะจริงๆ ความคิดที่8ค่ะนมไม่น่าเพาะนมเธอหรือว่านมไม่ได้มีประโยชน์แล้วลูกโตแล้วเลิกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้แล้วให้กินนมอื่นได้แล้ว น้ำนมแม่นะคะยังมีประโยชน์นะคะ ตลอดของช่วงของการให้นมแม่ไม่ว่าจะให้นมแม่นานแค่ไหนก็ตามเพราะแม่กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ลูกก็ต้องได้รับสารอาหารที่คุณแม่กินนะคะน้ำนมก็ยังมีประโยชน์นะคะ ดีกว่านมทุก ผงทุกชนิดทุกสูตรแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามนมแม่ก็ยังดีที่สุดสำหรับลูกนะคะ ความคิดที่9ค่ะลูกดูดนมไปร้องไปแสดงว่านมไม่พอกรณีที่ลูกดูดนมไปร้องไปมีหลายสาเหตุนะคะถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ยลูกอาจจะดูดนมแล้วได้น้ำนมน้อยช่วงแรกหลังคลอดนะคะเช่นมีพังผืดใต้ลิ้นดูดไม่ถูกวิธีนะคะ พอหลังจาก1เดือนอาจจะมีปัญหาเรื่องของติดขวดนมน้ำนมพุ่งแรงนะคะหรือว่า หงุดหงิดเวลาเข้าเต้าเพราะว่าน้ำนมแม่มากเกินไปนะคะไม่ได้หมายความว่าลูกได้นมไม่พอในการที่ลูกร้องไห้นะคะถ้าลูกร้องไห้ปุ๊บคุณแม่ต้องมานั่งดูแล้วว่าเอ๊ะน้ำนมเราก็เยอะทำไมลูกหงุดหงิดเวลาเข้าเต้าถ้าเข้าไปสักพักนึงแล้วหงุดหงิดนั่นแสดงว่าแม่มีปัญหาว่าน้ำนมพุ่งหรือน้ำนมมากเกินไปค่ะถ้าเป็นช่วงแรกก็คือให้ตรวจดูว่าลูกมีพังผืดใต้ลิ้นไหมลูกดูดนมถูกวิธีหรือยังนะคะ กรณีการดูว่าลูกได้นมพอไหมนะคะ ก็พี่กัลก็พูดไปแล้วตอนหัวข้อต้นๆนะคะ อันนั้นกลับไปดูค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ลูกตัวเหลืองงดนมแม่ไปเลยจะได้หายเหลือง เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันเรื่องนี้นิดนึงนะคะ เวลาที่เด็กที่เหลืองจากนมแม่ breast milk jaundice นะคะเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากเราจะเริ่มเหลือง2ถึงวันที่ 2-5 หลังคลอด แล้วก็อาจจะเหลืองนานถึง 3 เดือนค่ะ ลูกพี่กัลค่ะ เหลืองนานถึง 3 เดือนจริงๆนะคะ กลไกการเกิดเขาบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่จะลูกเนี่ยจะค่อยๆเหลืองลดลงให้คุณแม่มีหน้าที่สังเกตอาการเหลืองของลูกว่าเหลืองลดลงไหม แต่ถ้าเหลืองเพิ่มมากขึ้นนั่นคือต้องพาลูกมาพบแพทย์เพื่อตรวจค่าเหลืองค่ะ แต่ถ้าไปพบแพทย์หรือว่ามีคนมาบอกว่าลูกตัวเหลืองงดนมแม่ไปก่อนเลยนะคะ แต่ยังไม่เคยตรวจค่าเหลืองเลย พี่กัลไม่แนะนำนะคะ เพราะการที่ให้ลูกงดนมแม่ มันทำให้มีปัญหาอย่างอื่นตามมาเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแน่นอนลูกไม่ได้รับน้ำนมแม่ที่มีประโยชน์ ลูกกินนมผงเร็วเกินไปกระตุ้นให้เกิดพวกแพ้นมวัวหอบหืดนะคะ ลูกติดขวดนม แม่เต้านมคาเต้านมอักเสบท่อน้ำนมตันจากการที่ลูกไม่ได้ดูดเต้านมแม่นะคะ แม่อาจจะเป็นแม่ที่น้ำนมน้อยน้ำนมไม่พอสำหรับลูกในอนาคต ทางที่ดีนะคะ ถ้าสังเกตว่าลูกเหลืองเพิ่มขึ้นนะคะ ตาเหลืองเพิ่มขึ้น ตัวเหลืองเพิ่มขึ้น ไปพบแพทย์ แพทย์จะเจาะตรวจค่าเหลือง ไปพบแพทย์ที่สามารถเจาะตรวจค่าเหลืองได้ก็คือในโรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะเจาะตรวจค่าเหลือง ซึ่งการรักษาจริงๆแล้ว ถ้าค่าเหลืองเกิน 25 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ จะ มีการรักษาคือส่องไฟร่วมกับการให้งดนมแม่สั้นๆ 12-14 12-48 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าลูกเหลืองเกินหรือเปล่า แค่ดูด้วยสายตามันบอกไม่ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปงดนมแม่ไม่แนะนำค่ะ ให้ไปโรงพยาบาลเพื่อเจาะตรวจค่าเหลืองค่ะ ถามว่าเราจะสงสารลูกไหมตอนเจาะค่าเหลืองเนาะ บอกว่าเขาเจ็บค่ะ แต่ว่าเขาจะยังไม่ฝังใจคุณแม่ ไม่เป็นไร ตรวจให้เขาไปเถอะเนาะ เพราะว่าการที่ลูกตัวเหลืองแล้วไปงดนมแม่เนี่ย การเหลืองจากนมแม่เนี่ย โอกาสน้อยที่จะเป็นอันตรายถึงสูงถึงเป็นอันตรายนะคะ การเหลืองไม่ได้เกิดจากสาเหตุจากนมแม่อย่างเดียว บางที ลูกได้นมไม่พอก็ได้ ถ้าเราดูแล้วนะคะ ลูกได้นมไม่พอเราก็ต้องดูว่าแก้ปัญหาว่าทำไมถึงลูกได้นมไม่พอด้วยนะคะ อย่าไปเอะอะก็งดนมแม่นะคะ ไม่ได้เนาะ ก็สรุปนะคะคือจบไปแล้วกับ 10 ความคิดนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่เป็นอุปสรรคทำให้เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จนะคะ